นี่นะครับนี่เรามีผู้สนับสนุนขึ้นมากลางจอด้วยนะสำหรับคอนเนตโต้นะครับไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มนะครับในคนกรุบกรอบอร่อยเต็มคำมีขายและทุกร้านค้าทั่วไปไปตามกันได้เลย
ใช่ครับ ครับแล้วก็
นะรวมไปถึง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วย
แย่นะครับก็มีสูตรใหม่ด้วยนะครับ สูตรใหม่หอมน้ำผึ้งนะครับสิบ บาทขวดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับแบบเบิ่มๆกันไปเลย
Yeah
นะครับผมอ่ะมาดูกันครับไปในเกม
เอ้ยอ่าแบนไม่ผมดูว่ายังไม่ได้มีการแบนตัวใหม่นะ
อะไรครับคุณอะไร อ่า
เออเพราะฉะนั้น
บันนี่
ก็ต้องดูกันไปว่าจะโผล่มาตอนไหนหรือไม่นี่ยังยังดูแบบเหมือนเดิมเป๊ะกับการแบน
ใช่ครับในช่วงนี้ผมว่ารอจับตามองตัวอย่างลิโป้นะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับใน patch นี้นะครับ อืมนะที่ตัวตัวอื่นก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็มีการนี่ครับผม Respect Ban ตัวของเอเลนดอร์ด้วยครับ ของเซเรล่านะครับ แล้วก็เนี่ยอิกกี้ครับของเฟกเพย์นะครับ
ครับผม
แต่ตัวละครทั้งหมดทั้งมวลแบนสี่ตัวนี่เป็นตัวแบนแบบปกตินะแล้วก็ first pick ก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาเราอยู่นะครับผมเซเนียล
อื้อฮือ
นะครับเป็นตัวละครที่สามารถเปิดเล่นได้หลายแผนนะครับหยิบมาก่อนได้ไม่มีปัญหานะครับและยิ่งเป็นเกมแรกด้วยนะครับผมในการที่จะหยิบตัวละครเนี่ยสามารถพลิกแผนออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่ะ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแบบ Best of Five นะเออมันอาจจะดูแบบเรื่องของการ draft เนี่ยนะครับในช่วงแรกๆมันคงยังไม่มีผลเยอะแต่ถ้าเกิดว่าใส่สุดได้เกมแรกมาก่อนโอกาสจบ สามศูนย์ มันก็จะมีสูงขึ้นโอ้โหแล้วเลือด draft ตัวกันเร็วมากฮะ
ไวมากครับ ทางฝั่งตัวของ เค โอ จี ครับมาเป็นตัวอย่างเวเลสครับซึ่งเป็นตัวที่ทางซีเนียลเล่นด้วยได้ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วนะครับกับตัวของคลิกซี่นะครับซีซีหนักหน่วงนะครับสำหรับเค
ครับ
โอ จี ในการที่จะเล่นคุมกลางแม่น้ำนะครับรวมถึงการ invade ในช่วงต้นเกมนะครับส่วนทางตัวของ B Esports X City ก็ไม่ธรรมดานะมาเป็นอย่างซีเนียลนะครับบวกกับเดอะโจ๊กเกอร์และหยิบฮายาเตะใส่หน้าโจ๊กเกอร์ครับผมอย่างชอบเลย
เอ
นะครับ
อมาดิดวลกันหน่อยนะครับนะคนรำตึงกับยิงจรวดระยะไกล
ครับอ่ะโอเคผมเติมนิดนึงครับสำหรับ player ที่ชื่อว่าชาร์กหรือชาร์กทีพีเนี่ยนะครับก็เขาเป็น
ครับ ชาร์ก
player ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในทีมที่อินดี้ที่สุดใน semi-pro นะครับหรือว่า
อ่าฮะ
Big Size เอสตานอตนั่นเองนะครับผม player คนนี้เป็นประเภทที่แบบว่ารับได้ถ้าทีมต้องการนะครับทีมอยากให้ใช้ไปทำอะไรได้หมดเลยครับผมฝากไปซื้อน้ำนะครับฝากไปเช็ดพื้นล้างห้องน้ำนะครับได้หมดเลยครับผม
โอ้โหไม่ใช่ <laughs> อ่าไปแข่งสิ
เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นด้วยความที่เขาเป็นทีมที่ค่อนข้างเล่นแผนเฉพาะตัวได้เยอะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยชาร์กทีพีก็จะเป็นคนที่รับบทบาทในการที่บอกเฮ้ยฝากเฝ้าเลนให้หน่อยฝากทำนั่นทำนี่หน่อยชาร์กบอกรับจบให้
อ่ะฮะ อ่า รับจบให้นะครับเพราะดูแต่ละตัวฝั่งของ
นะครับผม อืม
B Sport X Goldcity เนี่ยเอ่อเป็นตัวที่ค่อนข้างไป late game นะอ่าโดยเฉพาะหยานนะแต่ว่ามีโจ๊กเกอร์มาต้นเกมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหา mid lane ต้นเกมมายืนค้ำให้ได้แล้วฝั่งตรงข้ามรู้อย่างนั้นแบนกาลีทิ้งทันทีเลยฮะ
ครับกาลี patch นี้นี่ตึงๆนะครับผมมานานี่เหลือเฟือละ
อ่านะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะถ้าเกิดว่าใช้ patch ก่อนหน้านั้นคือมา
แห้งนะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าไปใช้ skill แบบต่อเนื่อง
อืม
โอ้โหเนี่ยผม main กาลีผมบอกเลยปวดหัวมาก patch นั้น mana ใช้เยอะจริงๆ
ครับ คือ คือต้องบอกว่ากาลีเนี่ยเป็นสูตรสำคัญเลยครับในการที่ทำให้เกมบุกฝั่งตรงข้ามถูกชะลอนะครับด้วยการที่ wave clear แบบโหดร้ายมากๆเลยคือ
ครับ
creep ไม่ทันแตะหน้าป้อมก็แทบจะหายหมดแล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ในส่วนถึงว่าถ้าเกิดต้องการหาตัว mage ที่ดึงไปสู่ late game ได้ดีๆเนี่ยเพราะว่าอย่างที่คุณบอกไปว่าทางตัวอย่างซีเนียมันต้องลา late game
ใช่
นะครับกาลีนี่เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้เกมดึงไปถึงตรงนั้นได้ง่าย
โอ้
นะครับผม
ตัดชี้ตัดสกัดออกไปครับ B Sport X Goldcity นะครับเรียกว่าใช่จี้
โอ้ตัดตัวทำหมดเลยนะ
offlane นะครับของไปเปอร์ฮะ
ตัดตัวทำทั้งหมดเลยครับผมว่าการแบนแบบนี้เป็นการแบนเพื่ออวยหยานล้วนๆเลยนะครับผมคือหยานต้องเล่นสบายมากๆนะครับในเกมนี้
ครับ อ่าเพราะว่าหยานเนี่ยแพ้ skill ซี ซีนะครับที่อยู่ระยะใกล้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้มี skill ในการ ซี ซี และ skill วับวับวับแวบเนี่ยมันไม่ได้อมตะแล้วมันโดน damage นะ
ใช่นะครับ
อ่ามันถึงตายได้เหมือนกับทาจินั่นแหละ
อ่ะนะครับก็มีจังหวะการเล่นที่เสี่ยงมากขึ้นถ้าเกิดว่าปล่อยตัวพวกนี้ออกมานะครับ ก็รอดูตอนนี้ครับตำแหน่งตัวของเวเลสนะครับน่าจะ
โอ้
jungle นะครับของทางด้านเซเรล่านะมีโอกาสนะครับหรือว่าจะเป็นโลของมิสเตอร์ซันก็ไม่แน่นะครับผม
ครับ เนี่ยตัวที่สี่ครับทาร่านี่ยังเป็นปริศนาอยู่นะสามารถสลับกับเวเลสได้อ่าสำหรับฝั่งของ เค โอ จี นะ
ครับทาร่านี่เหมือนว่าจะรับอะไรหลายๆอย่างจากทางด้านตัวของ B Sport X Ghost ได้นะครับผม
ครับผม
นะแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เขาก็มาอยู่ทีมเขาเองแล้วด้วยทั้งหมดเลยครับไฮยาเตะที่เขาไม่ชอบนะครับผมเวเลสที่เขาไม่ชอบนะครับก็มาอยู่กับเขาหมดแล้วนะครับ
อ่า ใช่ อืมเนี่ยดูจากการ draft นี่ค่อนข้างเห็นว่า เค โอ จี ได้เปรียบนะ
ดูเขาจะบุกนะ
สี่ตัวนี่มาเพื่อที่จะใส่ต้นเกมแม้ว่าจะมีไฮยาเตะไป late game ก็จริงแต่ว่าเพียงแค่คลิกซี่ตัวเดียวน่าจะเพียงพอกับการเดินต้นเกมเยอะละ
ใช่ครับฤดูกาลนี้ก็บอกอยู่ครับว่า all in นะฮะ
ออินใส่ให้สุดครับอย่าสะดุดไม่งั้นตกรอบนะ
ครับทุกแมตช์มันสำคัญอยู่แล้วนะครับในรอบเก็บคะแนนนะครับ
โอ้ดู มิสเตอร์ซันนะครับในซีซั่นนี้จะเป็นการพิสูจน์นะครับกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งโรมมิ่ง อ่าโอเนสมาเข้มๆช่วงแรกก็จะเข้มๆกันเนี้ยและก็จะมีการบวกผมว่าไม่น่าจะเยอะกันมาก นะอ่าเป็นช่วงแบบโอ้ยขอลองและเอา combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มีโอกาสชนะสูงจากซีซั่นที่แล้วมาใช้ในซีซั่นนี้
โอ้โห ครับต้องบอกว่ามาแล้วชัดเจนเลยนะครับว่าทางตัวของ B Esports X Ghost รอบนี้มาเพื่อซื้อเวลาให้หยันเกิดจริงๆนะครับแต่ละตัวนี่คือเป็นตัวที่ชะลอการบุกของ เค โอ จี หนักหน่วงมากๆนะครับและตัวพวกนี้มันไม่ไหลไปไปนะครับฮิวเยอะมากนะครับผมฮิวหนักมาก
ฮะ โอ้ ฮิวหนักมากแต่นั่นแหละครับต้นเกมอาอาจจะเก่งจริงแต่ว่าพอไปถึงช่วงกลางๆเกมทาร่ามีของอ่ะตัวอย่างมาเกงก้าโจ๊กเกอร์มันก็จะมีปัญหานะเฮเลนก็เช่นกันและเอามาหลอกมาปิดนะฮะ
โอเค ครับมาหลอกตัวสุดท้ายครับ
โอ้โหซึ่งเราได้เห็นกันแล้วว่าแก๊งเฮเลนมาเกงก้ากับมาหลอกในซีซั่นก่อนเนี่ยอ่า พังพังไม่เป็นท่าเรือไม่จอดเลยนะท่าไม่ดีด้วย
นะท่าไม่ดี นะครับคือต้องบอกว่ามาหลอกมันก็มาตอบโจทย์กับการเจออย่างพวกตัวแบบนี้ได้ดีมากนะครับผมคือด้วยความเป็น
เออ ครับ
damage หมู่ที่อันตรายถึงตายนะครับผมอืมนะทำให้ทางการยืนเป็นกลุ่มของ
อ๋อ
B Esports X Ghost City เนี่ยมีโอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำมากขึ้นนะครับ
โอ้นะแล้วก็มาหลอกเนี่ยนะเป็นตัวที่ใช้ damage เป็น true damage ด้วย
แต่สิ่งที่อันตรายมากของ เค โอ จี ดับนี้คือเป็นดับในลักษณะการลงมือนะครับคือต้องทำนะครับดับต้องใส่แล้วต้องเล่นนะเพราะถ้าไม่เล่นในฝั่งตรงข้ามเล่นฟรีนี่น่าจะมีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยทาง
อ่ะ ต้องเล่น
เค โอ จี ต้องเน้นชัวร์มากนะครับโดยเฉพาะการเล่นของคิกซี่กับเวเนส
ครับผม
นะครับผมที่จะต้องเป๊ะๆหน่อยนะครับผมอย่าโยนภาระให้มาหรอกคนเดียวแหละว่าง่ายๆนะครับ
อ่ะเปิดสนามมาและเกมแรกครับ draft กันด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็ยังเห็นฮีโร่ที่เป็นแบบเดิมๆกันอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูการเดินเกมกันอีกทีซึ่งต้นเกมเนี่ยนะครับ
ใช่
เค โอ จี นะครับดู มีการเดินเกมที่น่าจะได้เปรียบมากกว่าจากฮีโร่ที่เลือกมา
ผมรอจากเขาเรียกฮีโร่จากวงในตำนาน
วงในตำนานอะไรครับผม
เอ่อเนวาน่า
เนวาน่าเนี่ยวินไรเอาอะนะครับหลวงพ่อจินน่านั่นเอง
เออ เออปรับมานะไม่รู้จะได้เจอเปล่า
เออ เอา เอาจริงๆนะผมว่าหลายคนก็ไม่ทันนะเออเนวาน่านี่คือโอ้ผมยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหยังเกรียนๆเลย
เออ
นะครับอ่ะนี่คือ line up ทั้งสองทีมนะครับในเกมที่หนึ่งครับของ B Esports X Ghosty เจอกับ
ครับ
King of Gamers Club นะครับแล้วต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี่จุดหมายปลายทางแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับฝั่งขวา เค โอ จี นี่เน้นหวดนะครับส่วนทางฝั่ง B Esports X Ghosty ก็เน้นชะลอเกมเพื่อรอในช่วง late game
อ่ะไปดูกันเลยครับเกมแรกของการแข่งขัน RPL สองพันยี่สิบสามSummer ระหว่าง B Esports x Goldcity เจอกับ King of Gamer Club เฮ้ย
เฮ้ยนับมาครับ
อ่า
แมตช์ที่หนึ่งครับผมและนี่ฮะ เอ็ม ร้อยห้าสิบหอมน้ำผึ้งสิบบาทไซส์ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผม
นี่ฮะอัดเต็มร้อยขนาดนี้ครับแปลว่าวันนี้เต็มที่จริงๆนะครับซันวาว
นะฮะ นะฮะเรียกว่ากลึบมาเต็มครับผม
นะ
อะไรฮะคุณคำอะไรฮะ
เปล่าพูดเหมือนท่องเลย <laughs> มาดูครับในเกมการแข่งขันครับเกมแรกครับที่เปิดสนามมา
ครับ
นะครับมีการเดินไล่ไปก่อนเลยครับแก๊งต้นเกมครับคู่หูเฮเลนเมงกา
อ่ะ โอ้โหแล้วนี่ครับบุก้หนักครับ
โอ ย
เค โอ จี ครับตามสูตรครับผมเล่นดับมาอย่างนี้ต้องใส่นะครับ
ใช่ ต้องใส่และมีความได้เปรียบในการใส่ได้ก่อนด้วยนะครับไปแล้วฮะทาร่ากับมาหลอกครับอินเวดป่าสำเร็จครับ stack ห้าครับตัวของมิสเตอร์ซันก็เหมือนจะไม่กลัวแต่ว่าบาดเจ็บอยู่ครับมิสเตอร์ซันโอ้ยหายกันไปคนละครึ่งหลอด
เจ็บนะเจ็บนะ ครับสิ่งที่ปวดหัวของ เค โอ จี เลยคือการจะต้องมาเจอกับเฮเลนไมงก้านี่แหละครับเพราะว่าไปเล่นใส่นานๆไม่ได้นะครับตัวเองจะเสียจังหวะเองด้วยการโดนตอดเลือดนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลือดก็ไม่ยุบเลยนะครับก็ต้องใช้เวลาเล่นแบบจำกัดจำเขียนนิดนึงนะครับเล่นนานไปอาจจะไม่ดีต่อหัวใจ
ครับ โอ้ยนะถ้า เค แอล จี เนี่ยนะในช่วงประมาณอ่ะไม่เกิน หก นาทีแรกได้ป้อมกลางก่อนเนี่ยโอกาสชนะสูงมากเลยนะ
อืม
ในขณะที่ฝั่งของ B Sport Equity นะครับจะต้องรักษาป้อมกลางให้ได้นะครับจนผ่าน แปด นาทีและเสียน้อยที่สุด
ครับ
ถึงจะทำให้หยาน late game ครับมีประสิทธิภาพขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าดูสังเกตจริงๆเนี่ย เค แอล จี แต่ละตัวเนี่ยหยานปวดหัวนะยกเว้นคิกซี่เลยนะครับเพราะมันโดดหนีได้หมดเลย
ครับแล้วจากในแต่ละตำแหน่งของ B Esports X Ghosty เนี่ยมีตัวที่เขาเรียกว่ายืนเลี้ยงตัวเองได้ค่อนข้างเก่งนะอย่างตัวของโจ๊กเกอร์นะครับอย่างตัวของซีเนียลที่ไม่ได้ต้องการเพื่อนมาช่วยเยอะนะครับก็พอจะดูแลตัวเองได้ประมาณหนึ่งนะครับ
ครับ แต่ซีเนียล offlane ผมบอกเลยว่ามันอาจจะ ทำให้การเดินเกมไม่ได้ดุดันเหมือน offlane ตัวอื่นนะเพราะว่า
ก็
skill ซี
ครับ
ซี มันไม่ได้แรงมากและรอช่วยเพื่อนอย่างเดียวคือเพื่อนต้องโดนก่อนอ่ะมันไม่เหมือน
ใช่
offlane ตัวอื่นที่ไปเดินเกมเองได้
แต่แต่หลักๆหน้าที่ของซีเนียลไม่น่าจะได้เดินเกมอยู่แล้วนะถ้าเป็นตัวเลน
อ่าใช่
dark นะเออเพราะว่าต้องเฝ้าเลนนะ
อ่า พอพอเฝ้าเลนพอใช้คำว่าเฝ้าเลนเท่านั้นแหละอ่าเฝ้าเลนใช่ไหมแสดงว่าเขาอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
แล้ว offlane ของทางฝั่ง เค เอ จี เป็นเวเลสด้วยนะครับ
ครับผม
งั้นต้องดูจังหวะการเดินเกมแหละของทางด้านตัวคิกซี่ครับของปู่ปู่ด้วยนะครับอืม
นี่ฮะอ่ะมีการ pause เกมกันนะครับ รอเขาแก้ไขปัญหากันก่อนนะ วันนี้มีให้รับชมเต็มๆ คือ สาม คู่นะครับ บอกเลยว่ายูฮูยูฮูแน่นอนนะครับ Best of Five นะครับสามคู่นี่เริ่มเที่ยง
ดูกัน ยาวๆ
วันนี้จะจบกี่โมงนะ คู่แรกมานี่ยังไม่ทันผ่านพ้น ห้า นาทีครับ มีเบรกเกมไปแล้ว
เฮ้ย
เออ และคู่นี้เนี่ยนะครับโกซิตี้นะครับ B Sport X Goldcity เนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องการครอง ห้า เกมด้วย
เขาชอบเลขห้า
เออ เลขห้านะครับ คือขำไม่รู้ฝั่งไหนนะ แต่ดูต้องมีคนเจ็บช้ำแน่ๆไปดูต่อ
มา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  นะครับ เนี่ยส่วนด้านล่างก็ค่อยๆเล่นไปครับสำหรับทาง Just Base นะครับผมนะอยู่เล่นกับทางตัวของชาร์กนะครับ ก็ไม่เล่นเยอะอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ประคองเกมไปเรื่อยๆครับ ขอแค่เสียป้อมให้ช้าที่สุดก็พอนะครับ อ่า เพราะตัวฝั่งข้ามนี่สายลุยกันหมดเลยนะ พอสายลุยแบบนี้นี่ เอาจริงอะเหมือน เหมือนจะชอบสำหรับยานนะ เออแต่ว่า
แต่เห็นปัญหาไหม
damage ฮะ
เห็นปัญหาไหมฮะคือบุกไม่ได้แล้วเสียเลือดอย่างนี้ครับ
อะไรครับ ตุย
เนี่ยดู เค โอ จี เสียเลือดฟรีๆครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเสียเลือดเสร็จปุ๊บทำอะไรครับกลับบ้านครับผม
กลับบ้าน
แต่กลับบ้านเสร็จทำอะไรครับเสียป่าครับผมเนี่ยโดนดักป่าบ้างโดนปิดตัว object บ้างนะครับ
อ่า แต่ warp กลับช้าด้วยครับ เจอไมก้าครับ มัน damage แบบบุ๊บบับบุ๊บบับไปเรื่อยๆ
เนี่ยพอกลับบ้านเสร็จปุ๊บก็จะเสีย objective อะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นความแข็งแกร่งของไมก้าเฮเลนที่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับในฤดูกาลก่อนๆนะ แล้วยิ่งเป็นตัวละครที่เอาตัวมาถูเปลืองๆด้วยนะครับแบบเวเลสแบบมาหลอกนี่ชอบเลยนะผม
นี่ผมดูจากประสบการณ์การพากย์กว่า แปดพันห้าร้อย ล้านแมตช์
เฮ้ยเมื่อวานแปดพันหกเลย
ตัวแรก <laughs> แปดร้อย แปดร้อยหกแล้ว
เออ
เออ แปด แปดล้านหกแล้ว
เออแล้วแปดล้านหกแล้วนะ
อ่า ผมว่าตัวแรก first blood น่าจะเกิดตอนนาทีที่สี่
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
สี่เกือบห้า
เฮ้ย
อืม ช่วงที่กำลังจะมีแข็งนี่แหละนะครับ เขาต้องหาจังหวะว่า เอ้ย เขากำลังจะมั่นใจแล้วตัดก่อนเลยเว้ย
คือผมว่า เค ซี ต้องหาช็อตเซอร์ไพรส์แหละนะครับถ้าจะเล่นใส่ทาง B Esports X Ghosty นะครับ
ครับ
หรือถ้าเล่นแบบเวธรรมดาธรรมดาคาดเดาง่ายๆนี่ผมว่า B Esports X Ghosty น่าจะระวังตัวกันแจๆอยู่แล้วนะครับ
แต่
ต้องหาจังหวะเซอร์ไพรส์นะครับ
ใช่ แต่ช่วงแรก เค โอ จี จะทำอะไรได้ไม่เยอะครับ ต้องรอมาหรอกมีช็อปก่อน เพื่อเข้าถึงแนวหลังครับ แล้วก็ตัดเขาให้ได้
แต่แต่ช็อกมัวก็ไม่ได้นะ
ถูกต้องนะครับ ช็อปไปกลางวงช็อปมั่วโดนนัว
ช็อกมัวนี่ตายนะ
damage เลยนะฮะ
โอ้ย เค โอ จี รอวัดไฟเหมือนกันแหละดูทรงไม่อยากไปเล่นเยอะเหมือนกันนะครับอืมไม่อยากมั่วทรงนะฮะ มั่วทรงฝั่งตรงข้าม snowball นี่เล่นยากเลยนะครับ
และเวเลสอาจจะต้องเก็บ skill ในการกระตุกนะครับ ตัวของซีเนียลเกซิล่าให้ได้
ครับแต่จะว่าไปถึงอย่างนั้นช่วง late game หยานมีตัวประคองเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า burst damage ของ เค โอ จี นั้นประมาทไม่ได้นะครับ
ใช่ โดยเฉพาะคลิกซี่ครับ แรงตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะ แรงแบบไม่มีสะดุดหยุดไม่ได้ด้วย ยกเว้นจะไปโดนหยุดซะก่อนเนี่ย การเดินแบบนี้ของปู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 โดนเปิดไปแล้วครับ มีใครมาช่วยไหมกด flicker ช่วยตัวเองครับเนี่ยไม่มีซีเนียลเหมือนเขา
นะเสีย flicker ไปด้วยครับตัวทำเกมนะครับกลายเป็นว่าทิ้งกลางไว้แล้วก็พยายามไปเล่นด้านบนแต่มันเล่นไม่ได้ครับผม
พูดปุ๊บครับเสีย flicker ปั๊บเอาแล้วไปเช็คครับว่าบูวับไม่มีครับ แล้วเข้าไปกลางวงตรงนี้ครับสำหรับซินเดอเรลล่าครับมา skill กดครับเอเดริสเฟนเดอร์มาหาบีบอสครับลงมาช็อกกลางวงสวยสดงดงามปาดไปสามครับแต่เหมือนจะไม่สยองขวัญสักเท่าไหร่
โอ้แต่ว่าถือว่าทำจังหวะกดดันได้ดีนะครับแต่ไม่มากพอนะครับ จังหวะดึงๆกันนะฮะแต่ว่าเนี่ยแหละฮะพอเป็นเฮเลไมก้าครับก็ครับปูปู
โอ้แล้วไม่มี flicker ครับปูปูครับกำลังจะโดนเก็บครับและไม่น่ารอดแน่นอนเก็บ
ปูปู
first blood ได้ครับ fake play ในนาทีที่เกือบสี่
แล้วโยน skill กันหมดก๊อกแล้วด้วยครับอันตก ulti ไม่มีให้ช่วยกันแล้วนะครับแล้วเดินกลับไปแบบทิ้งกันครับผม
นั่นแหละครับ
มีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันพอสมควรกันช่วงสี่นาทีอย่างนี้ฮะ
เอาแล้วโอ้ยโจ๊กเกอร์ไปกระโดดใส่ไฮยาเตะก่อนเลยครับความได้เปรียบต้นเกมนี้ต้องใช้ให้ได้
ครับเล่นยัดก่อนเลยครับเลนเขา strong กว่าเห็นได้ชัดเลยครับเลนแข็งมากๆครับ B Esport X City นะครับแข็งไม่ว่าครับ เค โอ จี จะไป gank ใส่นี่ถ้า gank ไม่ได้ก็จะกลายเป็นแบบช็อตเมื่อกี้เลยนะครับจะเสียของเสียนู่นเสียนี่เสีย ulti เสีย cooldown ไปฟรีๆนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้สี่นาทีเกราะป้อมหายไปแล้วนะฮะ มามามีมีคนกันไหมอ่ายังมีคนกันอยู่
เล่นใส่ข้างบนก็ลำบากเล่นใส่ข้างล่างก็เล่นไม่ได้ครับกลายเป็นว่าต้องฟาร์มแข่งครับซึ่งความฟาร์มแข่งนี่ B Esport X City บอกชอบครับพี่
อ่าเพราะไฮยาเตะไม่ได้ยิงไกลอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปนัวมั่วๆนี่เจอโจ๊กเกอร์กับตัวของหยานได้ครับและดึงมาครับจะเก็บครับตัวของมาเกก้าแต่เดอร์มา save อีกแล้วนี่คือปัญหาสำหรับ เค โอ จี
รับดีจริงๆนะมูเนสแล้วก็ทางทีม B Esport X City นะครับเห็นผลมากอะแบบ Impact จัดเลยเพราะเห็นทรงมาตั้งแต่ตอน
ครับ
draft phase แรกแล้วว่า เค โอ จี จะเล่นบุกใส่นะครับ
อืมเนี่ยมันก็เรียกว่าไม่ไม่ได้ไปย้ำตัวของเซเนียลด้วย
ใช่ เหมือนจิกเวเลสมาแต่แบบเหมือนเหมือนเหมือนจะไม่พอนะครับ
เอาละครับ Dark Slayer ถูกเก็บไปอีกครั้งสำหรับ B Sport Echo City
ครับแต่ถึงจะพูดงั้นไปครับการเงินไม่ได้ห่างกันแรงมากนักนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้น fight อีกทีหนึ่งนะ
ตามฮีโร่เลยนะครับต้นเกมก็มีเงินมากกว่าครับเป็นเรื่องปกติครับแต่ตอนนี้ติเดล่าครับเหมือนเอ้าเอ้า
โอ้ แกงได้
กระโดดไหมกระโดดยังมีกระโดดอยู่โอ้ยเห็นโดดกำแพงตั้งนานนึกว่าไม่มีโดด
นะ อยู่เยอะกว่านะแต่ว่า punish ดีนะครับเซเรล่า
ดูครับจัดเบสครับจัดเบสย้ำอีกครั้งก็เป็นตัวของคริสตัลเก่านะ
เปลี่ยนชื่อเป็นจัดเบส
เอออาจจะงงเฮ้ยผู้เล่นใหม่เหรอ เค แอล จี ครับผู้เล่นเก่าแต่เป็นชื่อใหม่
ครับจากฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละฮะ ได้เห็นถึง step ในการเล่นของตัว carry หลายๆตัวแล้วนะสำหรับคริสตัลนะ
แค่สุดยอดครับและตรงกลางครับมีการดวลกัน หนึ่งหนึ่ง ระหว่าง fighter ในขณะที่หน้าจอครับจะเอาป้อมให้ได้ครับเพราะมี wave Vanguard เข้ามาและช็อกไปสำหรับมิสเตอร์ซันจะเคลียร์ wave Vanguard ครับแลกมาด้วยเลือดเปิดประมาณครึ่งหลอดกว่าและยังเคลียร์ได้กันป้อมด้านล่างได้อยู่ครับแต่เจ็บหนักเหมือนกันใน เค แอล จี
ครับผมถ่วงเวลาได้ดีครับ ชาร์กจะมีจังหวะแปดโอ้ยด้านบน
ด่านบนกระโดดใส่นี่คือสิ่งที่เขารอครับดักไปจังหวะนี้แต่แกซีล่าครับยังมี step ครับและยังบาดเจ็บครับอย่างหนักและใช้ skill สวนใส่ทริกซี่ที่เข้ามาในป้อมและเก็บตัวเองครับก่อนที่จะจากไปเหมือนกันโอ้และมีตัวบีบอสครับมาใส่ไปเปอร์ไปเปอร์กระโดดหลบด้วยเวนอมได้อยู่
เฮ้ย โอ้ไอหนุ่มคนนี้ครับเอ็กซิล่าครับ
ตรงกลางครับโอ้เลือดป้อมเหลือนิดเดียวครับยังคงกันได้ครับ เค แอล จี
โอ้เมื่อกี้เอ็กซิล่าใจเย็นมากครับจังหวะการรอ cooldown skill รวมถึงจังหวะในการมาริอุสนะครับเป็นจังหวะ damage ที่ เค โอ จี แหว่งไปหน่อยเดียวแล้วลงโทษทันทีเลยครับจังหวะนี้ไม่สวยเลยครับ เค โอ จี
เอาแล้วตอนนี้ภาระฝั่งของ เค แอล จี ค่อนข้างเยอะครับต้องการหลายเลนโดยเฉพาะมิสเตอร์ซันต้องเลือก skill ในการช็อคดีๆแต่ป้อมด้านล่างพอไม่มีมิสเตอร์ซันก็ต้องยอมปล่อยให้กับ บี Sport Echo City ไป
นะครับสถานการณ์ในเกมเริ่มไม่เป็นใจกับทางด้าน เค โอ จี แล้วนะครับ damage ไม่พอครับผม
และดู stack ห้าเขาเริ่มไม่กลัวอันนี้คือสิ่งที่ต้องน่ากังวลแต่ไอซิเวนเดอร์ยังคงเป็นปัญหาและปูปูครับเข้ามายกได้สองก็จริงครับและช็อคมาจากมิสเตอร์ซันครับเกี่ยวใส่ตัวของเกซิล่าได้ครับและมีเฟกเพย์คอยประคองเกมสำหรับบีสปอร์ตเอ็กซ์ตี้ก็ยังถอยกลับไปได้เหมือนกัน
เอาเลยครับ ตรงนี้เสีย tower ด้านล่างไปเปิดจังหวะให้ทาง B Esport X Ghosty ได้เดินคุม Object เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้หลาย ๆ ตัวเริ่มมี damage กันแรงแล้วนะครับ หยานกับทางด้านเดอะจ็อกเกอร์ก็จะมีตัวของบุรพศาแล้วนะครับ โจ๊กใกล้ดาบแดงแล้วด้วยนะครับ อายาเตะก็จะเล่นยาก ๆ ไปอีกครับผม
ชาเอครับ เดินเข้ามาเช็คอ่า skill ใส่ครับมาข้างหลังสำหรับไปเปอร์กระโดดใส่ตัวโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์กดท่าสอง damage ไม่เข้าเลยฮะโอ้แลกป้อมด้านล่างกันป้อมด้านบนได้อยู่ครับ เค แอล จี แต่โจ๊กเกอร์ยังเดินไม่หยุดครับและจัสเบสครับตกที่นั่งลำบาก
โอ้แล้วเล่นถ้า
ข้างล่างข้างล่างครับ
ข้างล่างปล่อยก็ตัวตีหนึ่งหนึ่งไป
นะปะ
ปล่อยตีหนึ่งหนึ่งไปครับ คือก็จะบอกว่าพอเล่น fight ตรงๆยื้อนานๆนี่ไม่ได้เปรียบอีกด้วยนะ เค แอล จี ครับ เจอโมลาบวกคีบวกคิวยับยับอย่างนี้นะ
โอ้นะครับตอนนี้ แผนการฝั่งของ B Sport X Go City ครับเริ่มครับดำเนินไปข้างหน้าเรื่อยๆฮะ
เป็นเป็นเกมแบบที่เขาต้องการเลยแหละนะครับผมฝั่งตรงข้ามบุกไม่ได้ต้นเกมไม่ได้โดนกระแทกหนักมากนะครับแล้วก็ช่วงกลางเกมได้คุมเกมซะด้วยนะครับ
แปดนาทีเสียแค่ป้อมด้านล่างครับอันเดียวครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วและโดนเล็งอยู่สำหรับเกสซิล่าครับและหน้ามังกรตรงนี้ครับตอนแปดนาทีเอาแล้ว B Sport X Go City ครับเพิ่งจะเก็บ Dark Slayer มาไม่น่าจะ trade มังกรครับ trade ที่ฮีโร่ชัวร์
ดึงดึง map ไว้ก่อนครับทางฝั่งของ B Esport X Ghost ก็คุม map ได้ดีด้วยนะครับ ดัน wave กันไวนะครับเอาตัวรอดได้เก่งนะครับแล้วจะไปลุม gank ตัวหนึ่งถ้า damage ขาดได้โดนสวนง่ายๆเลยครับ
เงินก็เริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆนะเพราะ B Sport X Go City นี่คือเดินเกมข่มตลอดฮะ
ต้องต้องหาจังหวะ fight ทางที่ตัวของ B Esport X Ghost เผลอๆให้ได้เนาะผมว่าต้องรอดูจังหวะแบบ burst ให้ตายไวๆนะครับถ้าเป็นซีเนียลได้ยิ่งดีแต่ผมว่าซีเนียลเกซิล่าระวังตัวมากเลยมินซี่เราดูเขาเดินดีๆคือเขาไม่ได้เดินในจังหวะที่จะไปโผล่ให้ทาง เค แอล จี ได้จับง่ายๆเลยนะครับระวังตัวมากครับเกซิล่าเล่นดีมาก
และ และ เค จี พอไปจะดึง late game สู้กับเขา เหมือนเหมือนรอเวลาหยานเข้ามาขย้ำฮะ
เนี่ยดูดูเกตเดิน เกซิล่าเดินนี่คือแบบไม่ไม่เล่นไม่เสี่ยงไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ
อ่า
ไม่ยอมไม่รอไม่ไม่เขาเรียกระวังตัวมากแบบไม่ยอมโดนปั๊มเลยนะครับ
รอเพื่อนโดนแล้วค่อยโดดอืมนะครับไม่ไม่ไม่ไปโชว์โหดอะไรต่อหน้าเขาใดๆทั้งสิ้น
ใช่ รู้ว่าเขาอยู่กันเยอะก็ไม่เล่นสูงนะครับรอดูจังหวะ map อย่างเดียวครับ
เอาแล้วมังกรตัวแรกที่ได้มาแล้วเปิดไปใส่เฮเลนครับโอ้โหเกือบตายครับตัวของอากาเป้
เขาว่าเกือบได้คุณพูดกี่รอบแล้วเกมนี้
น่าใช่ครับแล้วมันเป็นปัญหาในการ warp นั่นแหละฮะ
<laughs> มันไหลเกือบแล้วนะครับมันไม่พอสักทีนะครับ
พอมันจบไม่ลงมันไปต่อไม่ได้ครับ เค แอล จี
damage ที่ขาดหายไปนะครับจะหามาเติมเต็มได้หรือเปล่าฮะ
ถ้าจะเติมเต็มได้มาหรอกอาจจะต้องออกดาบแดงครับตอนนี้พยายามจะขึ้นมาอยู่
ก็พยายามจะขึ้นนะ
อ่านะอาจจะเป็นเรื่องที่เอ้ยทำไมออกดาบแดงชิ้นแรกเลยเขาขาด damage ไงฮะเพราะได้แค่เกือบ
ต้องปิดให้ได้ครับ
ต้องจบให้ลงครับและไปเปิดใส่เป็นตันที่ครับจะออกดาบแดงของป้องกันไม่ค่อยมีครับและดูหยาดเข้ามารำตึงใส่ตัวของปู่ปู่ครับเก็บไปอีกหนึ่ง
อุ้ย
kill และบีบอสครับมีการซับจากเกซิล่ามาบอลถึงอากาเป้ครับยืนอย่างอมตะนิรันดร์กาล
กลายเป็นว่าเปิดใส่ตัวที่เป็น support ที่ไม่ได้มีความหนาเลยเพราะบิวของแบบโจมตีหนักๆนะครับ
แล้วมาครับบีบอสครับ ulti หมดก็จริงแต่ว่าตัวของดัสเลเยอร์ดันเข้ามาหน้าบ้านครับตอนนี้โจมตีสิ่งก่อสร้างอ่าและเน้นคนครับไปเปอร์ครับพยายามจะเน้นคนเหมือนกันและกำลังจะตายสำหรับซิเดเรล่าครับนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหยังเอาตัวรอดกลับไปได้แต่เสียป้อมด้านล่างไปโอ้และป้อมกลางครับ
อุ้ย damage
creep ดันข้าวเป็นจังหวะที่ดีของบีสปอร์ตเอ็กโกสตี้
ครับมันถึงเวลาที่ B Esports X Coasty มี damage กันค่อนข้างที่จะหนักแล้วนะครับนะการที่ไปยืนนานๆใส่นี่ไม่ใช่เป็นไอเดียที่ดีแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนต้นเกมนะครับเพราะตัว damage มีตัวของมูลาบวกกับ damage บวกอีกหนึ่งชิ้นกันแล้วนะครับบวกกับตัวของเฮเลนปากิงก้าครับที่เริ่มที่จะพัฒนาร่างตัวเองไปเรื่อยนะครับ
โอ้และของครับตัวของเฟกเพก็ขึ้นมาเป็นลูกแก้วครับลูกแก้วฟ้า เอาไว้ป้องกันตัวเอง ก็ฆ่ายากขึ้นไปอีก
ใช่แล้ว
ดาบแดงมาแล้วนะมิสเตอร์ซันแต่ว่าจังหวะโดดหลังจากเนี้ยต้องคิดดีๆ
ประเด็นนึงคือ เค โอ จี เล่นเลี้ยงไปผมว่าก็น่าจะเล่นยากอยู่ดีครับต้องหาช็อตสักช็อตหนึ่งครับดึง late game ไปเล่นยากกว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับตัวประคองฝั่งตรงข้ามเยอะฮะ เขามีสอง sup อ่ะ แต่ฝั่งของ เค โอ จี เอาตรงๆนะเหมือนไม่มี sup ครับมีแต่ fighter ที่ต้องทำให้ได้
ใช่ครับผมอันนี้สำหรับใน player เลนกลางของ เค โอ จี นะครับปูปูนะครับผม เราจะชินว่าปูปูจริงน้องชื่อปูปูนะ
อ่า อ่าครับพอปูปูเอาจริงๆนะผมก็อยากจะเรียกปูปูเหมือนเดิมนะ เออเนี่ยพอเรียกปูปูแปลก
แปลกๆแต่ไม่ชื่อเล่นน้องเขานะเออปูปูนะ
ครับผม เออ ครับผม ตอนนี้สกอร์ไม่เยอะครับผ่านมาจะสิบสองนาทีเก็บกันแค่ห้าตัวแต่การเดินเกมของ บี Sport X Goldcity นี่มาแบบชัดเจน อ่าถ้าเกิดว่าได้สักทางนี่บอกเลยว่าโอกาสแพ้น้อยมาก
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
ข้ามปีนะ
ใช่ เออข้ามปีมาเลยผมใส่ก่อนเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ตรงกลางมาเนี่ยโอกาสแพ้น้อยมากแต่ถ้าเกิดว่าป้อมบนได้มาก็ ยังยังยังอยู่แบบกำกับกึ่งๆ
ขอแบบจังหวะเซอร์ไพรส์คิกซี่เวเลสสักชุดหนึ่งอ่ะผมว่ามีโอกาสได้เปิดก่อนแล้วเอาให้เจ็บก่อนนะน่าจะดีนะครับ
และโอกาสที่จะชนะเพิ่มเติมของ เค โอ จี นี่ต้องยื้อให้ได้ถึงสิบห้าทีแล้วไปเอากอสเลเยอร์ให้ได้
ดึงไปครับดึงเชงไว้
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้มาตรงนี้ครับซีเดล่าครับเลือดหายไปครึ่งหลอดยังมี ultimate อยู่ครับอยู่กันครบครับต้องเลือกในการช็อกอะไรช็อกตรงกลางแล้วเก็บตัวของโจ๊กเกอร์ได้ก่อนครับเปิดได้ดีครับแล้วหยาดเข้าไปรับตึงอยู่กลางวงโอ้ damage ดูเหมือนจะไม่พอแล้วเก็บหยาดได้ด้วยครับนี่คือจังหวะที่ต้องการของ เค โอ จี
มาแล้ว
มาเลยฮะโอกาสแพ้น้อยมากครับนี่ครับพูดทำไม ปั่นต่อเลยครับ ตอนนี้ เค โอ จี ครับดึงต่อโดยตัวของไปเปอร์และจังหวะนี้ครับพลาดไม่ได้ครับ สวนกลับได้สวยครับ เค โอ จี
ชอบความขยี้จังหวะลามตัวเองมากนะพูดทำไมนะครับ
เออ เอาแล้วมาที่เลนกลางครับและ เค โอ จี ครับสวนยาวๆครับโอ้โหนะที่ดินทำกินมันดีเหลือเกินครับสวนยาวๆแบบนี้
โอ้โหทำสวนแหละ
เออทำสวนทำฟาร์มครับ แล้วจะบอกนะว่าทำทรงทำสวนนี่ทรงอย่างแบดแซดไม่บ่อยแล้วกระโดดใส่ฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วกระโดดไปหาโดยครับไปเปอร์และเข้าไปรำครับโดยจัสเบสครับและเก็บตัวของเฟกเพย์ได้และกำลังจะเข้าไปเพื่อที่จะเอาจบเกมแต่เหมือนจะไม่ไหวครับเอาแค่ป้อมกลางก่อนการสวนครั้งนี้ของ
ทำทรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เค โอ จี มีผลมากเหลือเกิน
นั่นแหละครับ เค โอ จี บอกขอเปิดก่อนนะครับสิ่งที่เขาต้องการนะครับและเป็นจังหวะที่ทางตัวของชาร์กกำลังจะเผลอๆกันอยู่พอดีนะครับโอ้โหมุมแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับผมแล้วใส่เข้าไปหยานเนี่ยที่ว่าลำได้ตึงๆนะครับแต่ว่า damage ฝั่ง เค โอ จี มันไม่ได้เบาถ้าเกิดว่ารวมตัวกันห้าตัวนะครับ
เออดาบแดงครับมันแรงเหลือเกิน
ก่อนหน้านี้ที่ดูจะไม่พอไม่พอเพราะว่าอ่ามาหลอกยังไม่มีดาบแดงหลายตัว damage ยังไม่มานะครับแต่พอมา fight แบบเต็มวงนะครับ เค โอ จี damage อย่างที่เห็นครับว่าถ้าเกิดว่าลงในถูกจังหวะครับตัวที่มันมาลำๆพิวๆก็ตายเหมือนกันนะครับ damage แรงครับผม
ทีเดียวครับทั้ง score kill การเงินกลับมาขึ้นนำเลยนะ เค แอล จี ฟื้นฟูสถานการณ์ตัวเองได้ดีมากๆ
โอ้แล้วจังหวะย่อของโจ๊กเกอร์นี่อันตรายเลยนะครับ
อ่าถูกต้อง
จังหวะจะย่อเนี่ยครับมาหลอกจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ
อ่ามาหลอกก็อาจจะแบบว่าเอ้ยมันมันไม่โดน damage ก็จริงนะแต่ว่ามันยังโดนซีซีอยู่นะ
แต่โดนเหยียบไงแล้วมันของที่มันตามมาเนี่ยมีคิกซี่ด้วยนะครับมีตัวอื่นด้วยนะครับจังหวะย่ออันตรายมากครับ
เออ มัน ใช่มันเด้งและคิกซี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับดูของนะครับคือรูดเจ็บทุกคนต่อให้มี heal ก็จริงแหละนะแต่ว่าพอมัน heal ไปแล้วรอบนึงเนี่ย skill cooldown ของคิกซี่ก็มาไวเหมือนกัน
เอาจริงผมว่าการกำจัดโจ๊กเกอร์ไปใน fight ที่ทำให้ทางจัดเบสเล่นได้ง่ายขึ้นมากด้วยนะครับ
อืม
แบบอิสระเยอะเลยอ่ะไม่โดนโจ๊กเกอร์มาจ้องยิงหัวนะครับ
อ่าพอมันนัวรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย damage เค โอ จี จะเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เราเหมือนขาดขาดก็คือเขาอยู่กันไม่ครบด้วยนะครับแล้วก็ของ damage มันยังไม่ถึงนะครับ
ใช่ อ่าก็เขาเข้าทีละคนสองคนเงี้ย
แล้ว ผมชอบบิวมิลสันมากเลยมาเป็นเคียวนะครับ
เออกระโดดโอ้โหแล้วออโรแบนด้วยเอาดิครับผมมาเพื่อฟันผมไม่ได้มาเพื่อตั้งรับบอกแล้ว
โอ้แล้วแบรนด์ด้วย
เค โอ จี เขาไม่มีซับนะฮะ
ต้องบิวอย่างนี้เลยครับเอา damage มาช่วยปิดให้ได้สกอร์นะครับ
คิดถึงตอนตัวเองลงแรงแล้วก็งามาอย่างเงี้ยแหละครับผมพึ่ง
อ่าแต่โดนด่านะ
ฮะเฮ้ยไม่โดนด่า
แต่โดนด่า เหรอ
ชนะด้วยบิวอย่างเงี้ยพอไปบิวตั้งรับเนี่ยบอกเลยว่าเจ๊ง
โอ้ยทนทำไมอะ
คือ คือบิวบิวพึ่งพาเพื่อนไงเออสุดท้ายพึ่งพาตัวเองดีกว่า
เฮ้ย จ้องจะเล่นซีเนียร์อีกแล้วนี่จัดเบสนี่รอนานมาก
แต่สองคนนี้ไม่พอ ต้องอีกสักคนนึง อ่าเข้ามาก่อนเอ้ยจัดเบสครับเห็นแล้วแกไล่ลงไม่ยุ่งแล้วจ้า
อืม เคลียร์ก่อนแล้วก็ออกไปนะครับ
โอ้แล้วไปเปิดใส่ปูปูก่อนครับสำหรับบีบอสครับแล้วโดนสวนกลับมีคนรออยู่ครับสำหรับไปเปอร์มาจังหวะนี้แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยปูปูครับจัดเบสครับโดนไล่มาจากตัวของบีบอสแล้วก็โดดรับไปด้านขวาครับแล้วบีบอสพยายามจะตามกด ulti มาต่อครับโดนยิงสวนกลับอ้าวแล้วเรเซอร์รักชั่นชุบชีวิตครับตัวเองขึ้นมาจาก
วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
item นะโอ้โหเกือบตัวครับบีบอส
โอ้แล้วได้ tower ด้านล่างไปด้วยครับทางตัวของ เค โอ จี นะครับ
นี่เอาแล้วครับและด้วยจากจำนวนคนที่ดูอาจจะเหมือนมากกว่าสำหรับ B Sport X Ghost City แต่ God Slayer เกิดแล้วนะ
เผลอไม่ได้เลยนะครับด้านล่างนี่แวะมาดึง map สองฝั่งนะครับเมื่อกี้ส่งมาหลอกดันบนแล้วก็ทางตัวของฮายาเตะยืนดักหลังนะครับผมแล้วก็มีตัวของเซร่ามายืนข้างหน้านะครับ พยายามเล่นกับ map แล้วครับตอนนี้ เค โอ จี
มิสเตอร์ซันตูดและปาดปาดไม่โดนบีบอสเข้ามาไล่ต่อซินเดอเรลล่าบอกว่ารับ damage แล้วมันหนักเหลือเกินบีบอสเปิด ulti เล็งไปที่ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าครับเพิ่งจะกระโดดไปเมื่อกี้มี Rock Shield เข้ามาครับและ damage ไม่พอมิสเตอร์ซันมาตรงนี้ครับช็อกยังมีช็อกยังมีช็อกหนีดิครับช็อกเข้าอะไรครับ
ข้างหลัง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 
ข้างหลังเข้ามาครับจัดเบสครับมาเล็ง skill ใส่เฟกเพย์ครับและใช้อันเดอร์เอาเหมือนจะคุยกันไม่ดีครับเสีย ulti ฟรีๆไปและมีมิสเตอร์ซันครับออมออมอยู่ครับออมอยู่ครับกำลังจะเข้าใกล้พุ่มของหมูหวาน
โอ้ยแล้ว wave ดันเข้ามาด้วยนะครับผมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ซินเดอเรลล่ามีความสงสัยกระโดดก็ไปโดน burst damage เรียบร้อยหายไปเลยฮะ
โอ้ยหนุ่มมันร้ายครับทำทรงเป็นกาบครับผมแล้วเป็นช่วงเวลาสำคัญครับกอสเลเยอร์ตรงนี้ครับโอ้นิดเดียวเองครับสำหรับทาง เค โอ จี จะส่งผลมหาศาลครับ โอ้โหฮะจะถึกก็ไม่ไหวนะมันเยอะขนาดนี้ครับและเรียบร้อยครับกอสเลเยอร์ครับอยู่ในมือของ B Esports Echo City
เอาแล้วตอนนี้เกมมาลุ้นกันต่อครับ การกัน God Slayer ของ เค โอ จี ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะ เขาเป็นตัวนัวที่ไป เข้าไป team fight หมดเลยครับมีแค่ wave clear ของปูปู่คนเดียวฮะ
ผลแล้วจะไหวหรือเปล่าครับผม
และเป็นเกซิล่าที่รอรอซับแล้วตอนนี้ครับรอกระโดด
โอ้แล้ว ทีมเบิร์ดเจอเกาะจากกอสเลเยอร์นี่เหนื่อยนะครับ
ถ้าถ้าเลือดไม่ต่ำกว่าครึ่งหลอดและเข้าหน้าบ้านโอกาสแพ้เยอะมากเลยนะ เค โอ จี ตรงนี้บีบอสเข้าไปไล่ครับและไปไล่สูตรใส่ข้างหลังเขามีกดแข็งครับและมิสเตอร์ซันครับไปอยู่ที่ข้างหน้าครับและป่าเป็นสามสยองขวัญแล้วดูว่าป้อมป้อมกำลังจะแตกตัวของก็อตเยอร์ตีอีกทีหนึ่งนะป้อมน่าจะแตกไม่น่าจะเหลือ้ไอ้ไม่ทันครับแม้ว่าจะเก็บได้หมดทีมครับแต่ว่ายังพ่ายแพ้ดูดีครับ
อู้แรงแรงแรง แรง เอ ย
เค โอ จี ให้กับ B Sport X Goldcity
โอ้ ครับหน่อยเดียวเท่านั้นเองครับเคลียร์คนข้างห้น้าได้แต่ข้างหลังกันไม่ไหวครับผมเคลียร์ไม่ทันครับ
โอ
โอ้
เคลียร์คนอะถูกต้องแล้วแต่ว่า God Slayer เลือดมันเหลือเยอะเกินไป
ใช่ครับโอ้โหแล้วเกซิล่าก็โดดเคาะโดดเคาะโดดเคาะอยู่นั่นแหละฮะ โอ้โหในเกมนี้ครับมาแล้วครับ แต้มแรกของพวกเขาครับ B Esports X Go City ครับ
อืม
ถึงแม้จะมีบางช็อตในเกมนะครับที่อาจจะมีเพลี่ยงพล้ำไปบ้างแต่ว่าการโดนตรงนั้นทำให้เขาเริ่มจดจำนะครับว่าเขาต้องระวังตัวมากกว่าเดิมนะครับแล้วการได้ตัวของซินเดอเรลล่าที่พุ่มแอลซ้ายตรงนั้นนะครับส่งผลกับเกมอย่างมหาศาลแน่นอนนะครับด้วยความชะล่าใจไปนิดนึงว่าเฮ้ยคงจะถอยไปกันลึกกันข้างในด้วยความที่ตัวเองหนานี่แหละนะครับแต่ว่าความหนาบางทีก็ไม่พอครับตัว
ครับ
damage ในช่วง late game กันมากันถึงหมดแล้วนะครับ
โอ้นะก็ชื่นชมความเหนียวนะครับของ เค โอ จี นะครับมีจังหวะสวนกลับที่ดีนะครับหนึ่งครั้งเต็มๆแต่สุดท้ายแล้วความได้เปรียบของ B Sport X Goldcity รวมถึงการดักปุ้มก่อนที่จะได้ God Slayer สำคัญมากๆ
ใช่ครับการ call เกมของ B Esports X Ghost นี่สามารถ call เกมในช่วงเวลาสำคัญได้ยอดเยี่ยมนะครับผมถึงแม้ว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาจะมีจังหวะลังเลอยู่บ้างบางทีในการเสีย cooldown เซเนียลบ้างแต่ว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นะในกับการที่ทางตัวของ เค โอ จี ครับในต้นเกมผมว่าเขาพลิกลำได้ดีนะ เพราะว่าอย่างช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าไม่ได้อาจจะเป็นใจกับพวกเขามากนักนะครับ แต่ว่าพอเริ่มมีของเริ่มมี item พยายามจะลองสวนพยายามจะหาจังหวะดักเล่นดักเหลี่ยมได้นะครับ ซึ่งจังหวะได้ก็ดีไปครับ แต่ว่าพอไปเสีย objective นั้นเป็นเรื่องใหญ่จริงๆฮะ
เอาละครับเกมแรก